สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
แค่สวัสดีครับก็พอแล้วไม่ต้องพูดอะไรใช่ไหม
<laughs> ดูใบบุญดีใจมากเลย ดีใจลูกดีใจมากเลย ไม่เหมยก็กินแล้วนะคะ อ่ะแอบขโมยกล้วย แอบขโมยกล้วยแล้ว
เหนื่อยแล้วแหละมาจากตัดหญ้าเนี่ยอะ มานี่เดี๋ยวจะป้อน เหนื่อยแล้วแหละ เพิ่งมาตัดหญ้าเหนื่อยๆนี่
เพิ่งมาจากตัดหญ้านะคะ มาป้อนลูกสาว
ไม่ต้องใจร้อนนะใจเย็นไม่ต้องรีบนะ พ่อเหนื่อยด้วย โอเคไหม ไม่ทางเนี่ยทางเนี่ย ตุ๊บตุ๊บเดี๋ยวที่ไปใครจะปังดอก
โอ้โหปัง
ตัวเดียว นี่
จ้า อย่าแย่งเดี๋ยว ถ่ายตรงไหนก็บังตรงนั้น เพิ่งมาจากตัดหญ้านะคะ รถก็เสีย
กระบะเสียครับโอ้แมวขาขึ้น
เดินมา <laughs> ไม่ให้ไม่ให้ควายห้าง เอาเอาลองใหม่อี ลองใหม่ดิพ่อเอาลองใหม่ดิ
เดี๋ยวดูขาเลย เออเออเอาขาเข้าที่ทำไง เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว ดูแมวขาไป เดี๋ยวโอ้
<laughs>
โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขานี่ไม่ให้เอาขึ้น
ไม่ให้เอาขึ้นต้องทำแบบมีระเบียบหน่อยจะป้อนหนูอ่ะ อย่ามาอย่ามากวนหนูนะพ่อนะ อ้าวไปไหนล่ะ อ้าว อะไรเยอะมายืนกินอยู่เฉยๆเดินไปไหนนักหนานี่ ฮะ
เดินเดิน
ดู
อ่ะอ่ะดูนะคะ
หันตูด <laughs> หันตูดให้กล้อง
<laughs>
มันอะไรนักหนานี่ก็ยืนกินเฉยๆมาอยากจะหันอะไรนักหนา ฮะ จะหันอะไรนักหนา คนเหนื่อยเลยมานอนป้อนนี่มันนั่งไม่ได้มันเหนื่อย มาจากตัดหญ้ารถเสียด้วยหนูจอดอยู่
รถกระเสียจอดอยู่โน่นเด้อ
เอามอเตอร์ไซค์ไปลากพี่อัพ
<laughs> ไม่ถ่ายคลิปอ่ะเอามอไซค์ลาก
ไรทำยังไงเอารถเอามอเตอร์ไซค์ลากพี่อัพวันนี้
ไปเอาเอามอไซค์นะคะ
ดูสิ
ไปลากปิกอัพมานะคะ มอไซค์คันแดง ดู โอ้ยทำไมหันหลังใส่กล้องอย่างเงี้ยลูกสาว
เอามอเตอร์ไซค์ไปลากพี่อัพแล้วพี่อัพเสียพี่น้อง
เดินไปตรงไหนก็
ไปตัดหญ้าเพิ่งมานะครับเนี่ยครับ
ใบบุญน่ะ
แล้วอยู่เฉยๆไปไล่อยู่นี่อยู่เนาะ
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
จะเดินไปเดินมาทำไม ก็คนจะป้อนอยู่นี่อยู่เฉยๆโอ้ยเนาะโอ้ยกำลังเงือดไหล โอ้ยคนละเงือดน้ำเจ้าไหลไปบุญเอ้ยเจ้าก็อยู่ซื่อๆนี่คอยสิป้อนเจ้าดอก เดี๋ยว เจ้าอย่าเฝ้าใจห้อนไหลคอยเมื่อยน้ำเจ้านี่เลยนี่ เจ้าเฝ้าโพดคอยเมื่อยแห้งคอยกำลังมานี่ โอ้ย เอาขาเกยไปเลยได้เสมอเอาขาเกยเขาบ่มักเลยนี่สิ โอ้ยเห็นหน้าตายสีเลยเป็นตาตีเท่เลยดิ เออไปแล้วบอก
อย่าแรงอะลูก
ดูสิมา
ไปใส
โอ้ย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  ชีวิตก็เป็นเออไปเอากล้วยมาเร็วลูกเร็วเร็วเร็วกล้วยจะหมดได้เร็วเร็วเร็ว
เอากล้วยแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
เร็วเฮ้ย
ไม่หมดเลย
โอ้ยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล้วยหมดแล้วเอาเลย
ใจจะพักกล้วยหมดจะวิ่งใส่เลยโมโหยังไงนี่โมกล้วยหมดวิ่งชนเลยโอ้เร็ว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 วิ่งเร็วเร็ว เออหมดแล้วกล้วยหมดแล้ว
แม่หมวยก็กินหมดไปไอ
เดี๋ยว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 หาโลดีๆก่อนเดี๋ยว
เข่งหนึ่งแล้วนะคะแม่หมวยของเรากินหมดไปเข่งแรงแล้ว
เดี๋ยว กูอยู่นี่
<laughs> ดูตา
พ่อนอนพ่อนอนป้อนเองก็นอนกินวะ
<laughs> นอนลงลูกสาว
เอิร์ธไปเอามาอีกวีนึงลูก
อาวี
<laughs> เอาสุกอ่ะลูก
รู้แล้วนะ
นี่ <laughs> รู้แล้วนะ <laughs> เร็ว นั่งลงก่อนลูก นั่งลงกินดีๆสิคะ ดูท่านะคะ
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นนี่
<laughs> อาปาก
ใจเย็นๆสิ เออดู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 โอ้แหมมีหัวเอิร์ธถอยถอยไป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  นี่ มันกินอย่างนั้นไม่ได้หรอก เนาะโอ้
ห่วงห่วง
หูแห้งหลายบ่อย สิป้อนดอกนา
เอาอีกไหม เอากล้วยอีกไหม
มาแล้ว
เบิ่งเบิ่งบ่พอใจเบิ่งมึงบ่พอใจ
หนีหนีหนี
อย่างนี้
ดู <laughs> มาขึ้นข้างบนนะ
ไม่ว่า ดีหรือเลวมาเนี่ย
ไม่ให้น้องเอิร์ธไม่ให้พี่เอิร์ธมาไกลโว้เตะด้วยมีการเตะด้วย ไม่ให้พี่เอิร์ธมาใกล้เลยกลัวพี่เอิร์ธจะแย่งกินหรือเปล่านะคะนี่เตะด้วยโอ้เตะเตะพี่เอิร์ธด้วย การคอด้วยการคอขาหลังด้วยนะคะ เฮ้ยพี่ดำดูว่าพี่ดำเข้ามานะพ่อ คิดพี่ดำไม่รู้เรื่องกันนะพี่ดำไม่รู้เรื่องนะ หนูกำลังห่วงกินอยู่
ดามียังมาใกล้นะพ่อยังเอาตัวเองมันจะไม่รอดนะดามีพ่อช่วยเองไม่ได้นะ
เอิร์ธลงมาลูก
มาเหนื่อยๆพี่น้องแรงจะนั่งก็ไม่มี
ดู ดู
เออรู้ว่าใครใส่
ขายใส่พ่ออีก
รู้ว่าใครใส่พ่อยังไงเนี่ยโอ้ยเราจะไปเฮ็ดไปทั่วอะไรใบบุญเอ้ยบุญ
ขายใส่ทองพ่อ
ใครใส่ กินใครใส่พ่อยังไงนี่ฮะ
<laughs> มองหน้า
เบิ่งขาหนาเบิ่งเจ้าสิสู้ข่อยไปสายข่อยกำลังปอกเจ้ากินอยู่นี่เจ้าสิฟ้าไปสายลาเอ้ย บ่ต้องฟ้าพ่อกำลังปอกอยู่นี่บ่ต้องฟ้า
รีบมากรีบมากเป็นอาหารเที่ยงนะคะ โอ้โห
เมื่อย
มี
อย่ามาแกล้งเอิร์ธขุน
อย่ามาแกล้ง เร็วมากเร็วมาก
โอ้ยเจ้าอย่าฟ้าวแห้งหลายข่อยบ่ทันเจ้าแล้วเจ้าใจเย็นก่อนโอ้ยเนาะ มามานี่ อ้าปากอ้าปากสิป้อน ให้กินกล้วยให้ถือกล้วยได้กินถืออย่างอื่นไม่ได้ไปบุญ เออ มา อ้าปาก
แกล้งอีกแล้วพ่อแกล้งหนูอีกแล้วระวังนะพ่อนะหนูอิ่มแล้วหนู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 
ไปบุญ เอ็งอย่าไปเฮ็ดทั่วเด้อ
หนูจะใครใส่อีก
พอเจ็บโตย้อนโตเลยเฮ็ดดีๆเลยเจ้าอย่าฟ้าวแห้งหลายไปบุญเอ้ย ใจเย็นๆแน่
กินเร็ว กินเร็วมากเลย
โอ้ยมือเนี่ยจะขึ้นเร็วแห้งแท้เศร้ายังเทนี่ใจเย็นๆเนี่ยเป็นหยังโอ้ยนอ
แม่พ่อใด
โอ้ยนอ
อุ้ย
คือมาเป็นจังสี
ดูดู <laughs> บอกไม่ทันหมดไปหลายวีแล้วนะคะ นี่มากินกล้วย
พ่อวีไหมพ่อ
โอ้มันอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
กับน้องใบบุญกินน่าอร่อยมากเลยนะคะ
เออเอาตัวสุกเออตัวนี้มันค่อยสุกลูกเอาตัวสุกมาหน่อย
เอาตัวสุกมาให้พ่อหน่อยลูกเร็ว
ตัวสุกสุก
ครับตัวสุกครับ
ไอ้เมย
ให้ไม่เหมยให้ไม่เหมย เร็ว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 พ่อเร็วเร็วพ่อ ไม่รู้จะคายไหมพ่อ
เฮ็ดไปทั่วเธอใบบุญเลยโอ้ย เมื่อยน้ำเจ้านี่ใบบุญ เฮ้ยเมื่อยน้ำเจ้าร้ายจะเฮ็ดไปทั่วโพด
อันหัดจำพ่อไหม
กินนมกินนม เมยเอาเมยเมย อย่ามาเอาอยู่
ทางนี้ก็แม่เหมย
เอาเอาเอา เอามือ โอ้ยเสียทันบ่ทีนี่ มือเอามือ มือ
เอาเอาเอาแม่กินหมดแล้วโอ้โหแม่กินหมดแล้วอ่ะอ่ะอ่ะโกรธแล้วโกรธแล้วแม่เหมยแย่งของหนู ดูแม่ลูก แย่งอาหารกันแล้วค่ะตอนนี้
ไปเอาโคกไปเลยครับพี่น้องครับเพราะว่ามันฝนตกอ่ะนะ
ออกจากบ้านไม่ได้นะคะฝนตกน้ำเต็มเลย
อืมมือ
นะคะฝนตก
ผมจับ
ดูหันแต่หันแต่หลังใส่กล้อง <laughs> ดูอะบอกดู เป็นยังไงนี่ หันแต่หลังใส่กล้อง
เมย ของบุญเมยหมดแล้วเมยของเองหมดแล้วเออเมย
โอ้เร็วเร็วเร็วนะ มีบุญยังไม่อิ่มเลยลูก แม่เหมยหมดไปเข่งดูผลักลูกออกแม่เหมยก็ฉลาดนะ
ดูผักเอาดูผักไอ้บุญออก เอา ผักบุญออกดีกว่า
มือแย่งกินหมดเลยอ่ะ มือ
บุญกินเยอะแล้ว
มือ
นี่นี่ลูกนี้ ใช้ขาหลังเตะแม่อีก รู้สึกว่าจะวนตามกล้องนะนี่
แม่ตับพ่อไปไหน ตับ
หมดแล้วหมดแล้วละ
หมดแล้ว
หมดแล้ว บีบี
เดี๋ยวอีกไหม
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ได้เปลือก
มันกินลงเคี้ยวเล่นเฉย
หลับแล้วพ่อนอนหลับแล้วพ่อเหนื่อย
ชีวิตเอ้ยนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อู้โยนไหมโยนไกลครับเท่ละ
นวดแล้วนวดให้พ่อ
นี่ยังลูกสาวพ่อนี่ยังลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อผู้เดียวนี่ยังหน้าตาคือ ที่บุคคลพ่อใจพอเถอะ โคสุมาเอิร์ธ
กินเปลือกเหรอกินได้
มันไม่มีกล้วยสุกๆอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ กล้วยยุ่น เปลียดก็ กัดเปลียดก็ จะอาบวะ เก็บตะกร้าลูก
ฮะ
เก็บตะกร้าไปไว้
เอาอีกเหรอ
เก็บตะกร้าแล้วลูก ปลุกพ่อแล้วพ่อนอน ให้ดูจะคายสิวะ
ลูกสาวพ่อไม่เคยทำอะไรพ่อเลยนะ ไม่ทำร้ายพ่อเลย อย่าทำอย่างนั้นสิกำลังโยยนิดเดียวอย่าพึ่งสิ ไม่ให้พูดเวลาหนูจะกินพ่ออย่าพูดพ่ออยู่ของพ่อไปหนูก็อยู่ส่วนหนูไปหนูก็นอนอยู่กับแม่เหมยก็ได้
รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ ไหน ใบบุญ แม่เหมย ไหนหมดเลยไปเอากับพ่อไหนพ่ออยู่ไหน เตะทีเลย
เด็กมันกวนอ่ะก็เด็กมันหาเรื่องไอ้ก้อนมวยดูขาหลังก้อนมวยก้อนมวยก้อนมวยดูสิขาหลังแล้วขาหลังแล้วมาแล้วขาหลังมาแล้วขาหลังมาแล้ว เด็กมันหาเรื่องดูสิเด็กมันหาเรื่องเด็กคนนี้นี่ เด็กหาเรื่องเด็กคนนี้นี่นี่ นี่นี่เอ๊ะเด็กคนนี้นี่อืมอืม ก็ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่การติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม thank you very much สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ย